กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน หลังจากเฮาอันไปหาเฮ็ดตอนเช้าเนาะก็มาต่อ อี พี สอง ไปหาหน่อไม้ต่อพี่น้อง
เออสอดเป็นกอคือก่อนเลยก็ไม่ได้มีน้ำมันเลย
หากันได้หน่อไม้ ยอดเดียวเนาะสามคนเนาะ
ไปทองมันหนีตามเนาะ
เช้านี้ไปสองนี่มาสาม รุ่นเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หรือบ่
บ่มีดอก
สิได้พอแกงบ่เนาะ
เอาไปจักแล้วเนาะ มันง่ายอยู่บ่อันนี้
หืม หน่อไม้ฮะ
คือใบหญ้าที่แท้นะตัวนี้
ใช่ แม่นเนาะ
คือซื่อๆแต่บ่
เห็นลกเอาอีก เห็นบ่นาง
เงิน
เอาโลด
ง่ายอยู่ว่าจอ
ใหญ่ ใหญ่แล้วนี่เอาโลด
มันสิชับจังได้อันนั้น
เอามีดปาดเอานี้อ่ะ
ปาดนั่นน่ะน่าจอด สั่งว่ามากเลยทางศพ
เออปาดนั่นแหละ
เออ
ได้บ่
ปัดไปปัดมามิน ก็อันใหญ่อยู่นะ ขาวอยู่ มันหมดไม่ได้ขางนึงนะปุ๊ เอา ไป
ไปดิ
สวัสดีพี่น้อง อ้า ก็หัว มาออก เกาะบนมันก็
ไป
อีน้ำจักไปหอดก่อนนะ
เอามีดปาดแต่ว่าง่ายเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ได้แล้วพี่น้อง
เตรียมเขียวแหวง มันถือมาก
ปานนี้บ่มีเพิ่น
มาเห็นไหม
อืมได้เลย ตัวตกแห่ง ไปแล้ว อืม มันจะกล้อง ได้แล้วพี่น้อง
เออ
แก เอาเบิ่งดูของออกดู ได้หลายเติบเลยพี่น้องสิพอแกงเลยเนาะ
ดึกมาแล้ว โอ๊ะ
อืม
ไม่กิน ไม่กินเลย แกะก่อนมันยาวพอแกะเนาะ
อืมได้หลายเนาะ แกบอกเลยแล้วนะ
นี่ก็ยาวโค้งก่อน
ปาดมือเด้อ แก่คุณประจักษ์อะนะอันนี้มึงอีกเออ หากินแบบธรรมศาสตร์นี่
อืม อืมฟ้า
นี่ยุงกินเลยพี่น้อง
แดงค่ะ อีกพอแหละ
ไป
อืม
เยี่ยมอ่อนไทยนะ
อืม
จะได้ง่าย
เขียนมาพี่เลย อืม ได้เลยพี่น้อง พี่น้องกันนี้ก็ได้เลยเนาะ
น้ำเอามือ
เห็นยังไงพี่น้องเงียบไงนะ
คนหากับลายเนาะ
อืม
ตัวมันพ่นก็เอาเบิดแล้วพี่น้อง ทับมันทับยาว ได้แต่ปลายได้พี่น้อง ได้แต่ปลาย
ได้แล้วนี่
ใส่กระตาไว้
เงาปักไง นี่พี่น้องเขาก็พ่ออีกแล้วพี่น้อง เอาไปเอานะ เออมีดปาดนะ มาตั้งที
อืม มันแก่แล้ว
ตอนนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ขนาด
มาปอกหน่อไม้พี่น้อง
ตรงนี้
แต่ก็มีแนวกินอยู่ดอกเนาะอันนี้ก็สิเป็น
ออกมาเนี่ย
เนี่ยเนาะเรามีแนวกินอยู่ตอนเที่ยงเขาก็เลยไปแกงน่าจะเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้อง
ไปกินเบิดเลย
แกงเฮ็ดหามื้อเช้านี่พี่น้อง หลังจากมาแต่หาหน่อไม้เนาะสเตยก็กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
แห้งละ กินข้าวเถียงเลย กินข้าวมันเศร้าเลยนะเดียว ลองกินลองชิมกันเฮ็ดเลย
ซิมถุงมืออะไรเงี้ย
แซ่บนะ
แอบบ่ซิมคู่มือน้องว่า มื้อนี้พิเศษเด้มื้อนี้
พิเศษไปหาด้วยตัวเองให้ผู้อื่นแกงไว้
<laughs> นี่แหละตะปู พอดีแกงกับซำนี่แหละแซ่บแกงลาบบ่แซ่บ
ต้มแม่นะ
ต้มบ่ต้มแล้วสิต้มมัน
ยังเลย
อืมบักลายปอกต้มมันแล้วน่าจะ
ต้มว่าต้มไว้มื้ออื่นจะแกงเนาะ
ตอนแรงจะได้
มื้ออื่นก็ได้
มียังกินกระต้ม ต้มบ่มียังกินกระแกง มียังกินกระบอกแกง
มันพักแหวนดู
มื้อนี้กินก็ไปแกงมื้ออื่นแกงมื้อใดก็ได้แล้วแต่ดุหั่นนะ เฮ็ดกะ เฮ็ดก็ยังบ่ทันเบิดสิเอาทองไปไว้ใส่สิแกงอีกแหละ
มันก็ได้แกงเนาะ
จักหน่อไม้แล้วเลยพี่น้อง ให้ถ้วยบางใหญ่เนาะเฮาก็สิต้มไว้พุ่นแหละมื้อหน้าจะแกงมื้ออื่นหรือว่ามื้อแลงก็บ่ฮู้เนาะ ตอนนี้ก็มีแกงเฮ็ดอยู่นะพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะไปทรายเลยได้พี่น้องก็ยังได้พอแกงเนาะหน่อไม้นี่ เฮาก็ข้างหม้อหน่อไม้แล้วแล้วพี่น้องตอนแกงเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เป็นพื้นเพิ่น นี่สิเป็นแกงเห็ดซื้อได้อยู่ แกงเห็ดหามื้อเช้านี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเลยเนาะ
นั่นนะ
หน้าคนหาเห็ด มื้ออื่นไปลุยต่อ
อื่นก็ง่ายอีก
ไปหาอีกเนาะ หาหลายๆมาไว้หนึ่งหนึ่งไว้กิน
บัดยามมีกันเลยกินเลยค่ะกินทอดก็กิน
เนาะ เมื่อยบ่
บ่ บ่มา
ยามเพิ่นดุก็ไปหาผู้เดียวบ่
ไปหาเอา
บ่นาง
อืม หาตัวเดียวล่ะ ดูดีก็ไปหาเดียว
ดูอีหลีก็ไปหาผู้เดียวพี่น้อง ของจะต่อยก็จักเป็นหยังพี่น้อง ตากระลุบเลยสิตายแล้วบ่จักกันในพี่น้องโอ้ กระบอกกระบาบมาสะจอยเนาะเพราะว่าสะจอยก็บ่ได้อยู่เฮือนลายมือเลยนะพี่น้อง สะจอยเอาน้องดอลล่ามาเลี้ยงก็ตายเลยพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น น้องแพนด้าอีกก็สิมาตายอีกแล้วบ่ คือสิบ่รอดแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็จะ ขี่มีเลือดอีกเลยเนาะ สะจอยคิดว่ามันวิดภาคนะยังบ่วิดอยู่พี่น้องเอ้ย สะจอยกระบอกกระบาบมาสะจอยเด้ ตอมพี่น้องเนี่ยที่ไหลยังวันใช่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวตอนนั้นสะจอยกับสิจีเขาจีให้กิน มันไปลิ้นหอบทีบเนาะบอนผู้เจ้าบ่อยู่ เฮ็ดจะได้ลูกหลาฮะ แม่เฮ็ดได้ สะจอยก็บ่ได้ คิดไปใส่เลยพี่น้องเลย มาตัวหนึ่งตาจอยละ อืม